ช่วงนี้จะมีหนึ่งเรื่องที่ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนหรือไม่นะครับหรือจะเป็นบุคคลธรรมดาทั่วๆไปต้องให้ความสนใจแน่ๆก็คือการแก้ปัญหาเรื่องหนี้สินที่ตัวเองมีอยู่กับสถาบันการเงินมีข่าวเรื่องของการ haircut ตัดหนี้ต่างๆวันนี้มาดูกันนะครับว่าแบงก์ชาติสมาคมธนาคารไทยมีมุมมองและมีมาตรการในการที่จะให้ความช่วยเหลือลูกหนี้อย่างไรเพราะว่ากำลังซื้อรายได้ของคนมันหดหายแต่ภาระหนี้ยังมีอยู่เท่าเดิมนะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยกับสมาคมธนาคารไทยออกแถลงการและก็มีความเห็นร่วมกันที่จะผลักดันมาตรการการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ให้กับลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบอย่างยั่งยืนในระยะยาวย้ำว่าในระยะยาวครับให้สอดคล้องกับการคาดการรายได้ของลูกหนี้ อย่างเช่นในช่วงที่รายได้ของลูกหนี้ยังไม่กลับมาแล้วอาจจะต้องใช้เวลานานในการฟื้นตัว ภาระการชำระหนี้ก็ควรจะต่ำครับแล้วค่อยๆทยอยปรับขึ้นแต่ไม่ใช่การเลื่อนหรือการพักชำระหนี้เป็นการชั่วคราว ส่วนที่มีข่าวออกมาเรื่องการสั่งให้ปรับลดเงินต้นกับดอกเบี้ยหรือที่เรียกกันภาษาง่ายๆว่า haircut แบงก์ชาติกับสมาคมธนาคารไทยชี้แจงแบบนี้ครับ มีการหารือกันอย่างใกล้ชิดแล้วเห็นตรงกันว่าควรจะเร่งผลักดัน ให้มาตรการต่างๆที่ออกมาเป็นการช่วยเหลือลูกหนี้ในช่วงสถานการณ์โควิดสัมฤทธิ์ผลหรือได้ผล ให้สามารถประคับประคองลูกหนี้ที่มีปัญหาได้จริงๆหลักการสำคัญคือลูกหนี้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาโควิด -19 สมควรจะได้รับการช่วยเหลือมากที่สุดและสอดคล้องกับปัญหา และต้องไม่สร้างแรงจูงใจให้กับลูกหนี้ที่ไม่ได้รับผลกระทบให้หยุดชำระหนี้หรือที่เรียกกันภาษาคุ้นเคยว่า moral hazard ทั้งหมดนี้เพื่อให้สถาบันการเงินยังคงเป็นนกลไกสำคัญและมีกำลังไปช่วยลูกหนี้ที่เดือดร้อนและเป็นเป้าหมายได้อย่างเพียงพอและก็ทั่วถึงด้วย คุณรณดล รุ่มนนท์รองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพระบบสถาบันการเงินของแบงก์ชาติชี้แจงแบบนี้ครับ เพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของการส่งผ่านความช่วยเหลือเพิ่มเติมให้กับลูกหนี้ในภาวะวิกฤตแบงก์ชาติได้พิจารณาปรับกฎเกณฑ์การกำกับดูแลให้เอื้อกับความช่วยเหลือต่างๆอย่างต่อเนื่อง ลดข้อจำกัดในการเข้าถึงมาตรการอย่างเช่นการให้ความยืดหยุ่นในการบังคับใช้หลักเกณฑ์การจัดชั้นและการกันสำรองอันนี้จะเป็นการลดภาระต้นทุนของสถาบันการเงินที่ให้ความช่วยเหลือกับลูกหนี้มากกว่าการที่จะขยายเวลาการชำระหนี้อย่างเดียว มีการขยายเวลาการลดอัตรานำส่งเงินเข้ากับกองทุน FIDF หรือกองทุนเพื่อการพัฒนาและฟื้นฟูระบบสถาบันการเงินเหลือร้อยละ 0.23 ไปจนถึงสิ้นปี 65 ปีหน้านะครับสถาบันการเงินก็จะต้นทุนลดลงแล้วหวังว่าจะส่งผ่านต้นทุนที่ลดลงแบบนี้ไปถึงการบรรเทาผลกระทบต่อธุรกิจและประชาชนได้อย่างต่อเนื่องนี่มุมของแบงก์ชาติ ส่วนมุมของประธานสมาคมธนาคารไทยอย่างคุณพยงศรีวณิชมองว่า ธนาคารก็จะเอามาตรการช่วยเหลือเพิ่มเติมนี้ไปเป็นแนวทางในการช่วยเหลือลูกหนี้ต่อไป แต่ละธนาคารจะไปออกมาตรการเพื่อเป็นทางเลือกให้กับลูกหนี้ได้เลือกครับโดยเฉพาะการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ให้สอดคล้องกับปัญหาของลูกหนี้แต่ละกลุ่มอย่างรวดเร็ว ให้ลูกหนี้ทุกกลุ่มสามารถที่จะประคับประคองธุรกิจให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ และกองการออกผลิตภัณฑ์ก็เพื่อปรับปรุงโครงสร้างหนี้ของแต่ละธนาคารจะหลากหลายให้เป็นไปตามความต้องการและปัญหาของลูกหนี้แต่ละรายแต่ละกลุ่มให้เป็นธรรมกับทั้งลูกหนี้และก็เจ้าหนี้ด้วยเพื่อให้การช่วยเหลือไปสู่กลุ่มลูกหนี้ได้ผลอย่างแท้จริง
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นมุมของ
เออ
ฝั่งเจ้าหนี้กับทางคนกำกับดูแล
ค่ะ ค่ะคือแต่หลายคนก็เข้าใจว่าเดี๋ยวเขาจะ haircut ให้ไม่นะคะ
ไม่
มันไม่ได้อยู่ดีจะสามารถ haircut กันได้นะคะ
คือถ้าฟังจากเป้าประสงค์นี้ก็คือว่าต้องการให้แก้ปัญหานี้ได้จริงๆอย่างยั่งยืนและระยะยาว
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
2คือไม่ต้องการให้คนที่ไม่ได้รับผลกระทบแล้วมาใช้อาศัยมาตรการนี้ในการที่จะ
อืม อืม
ชำระน้อยลงหรือหยุดชำระหรือที่เรียกว่า moral hazard ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ เออ ใช่แล้วแบงก์ชาติเองก็สั่งแบงก์ให้
ใช่
haircut ไม่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะอ่ะแต่ก็ช่วยเหลือกันมากขึ้นนะคะมาดูหุ้นน้องใหม่ที่กำลังจะเข้าเทรดในตลาดหลักทรัพย์ต้นเดือนหน้านะคะเป็นกลุ่มโรงไฟฟ้าชื่อว่า
ครับ
โคลเวอร์ เพาเวอร์ นะคะก็เป็นผู้พัฒนาเรื่องของพลังงานหมุนเวียนแบบครบวงจรนะคะมีการประกาศราคา IPO ออกมาเรียบร้อยแล้ว 3.90 บาทนะคะทางบริษัทหลักทรัพย์ UOB Kay Hian ประเทศไทยในฐานะผู้จัดการการจัดจำหน่ายบอกราคานี้เนี่ยนะคะถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมสะท้อนปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่งนะคะแผนการลงทุนก็ชัดเจนจะขยายโครงการโรงไฟฟ้าทั้งในแล้วก็ต่างประเทศก็หุ้นนะคะ IPO จำนวนไม่เกิน320ล้านหุ้นนะคะและเตรียมเปิดจองวันที่ 25-27 สิงหาคมนี้ก็ทางผู้จัดการการจัดจำหน่ายก็เชื่อว่าน่าจะได้รับการตอบรับนะคะจากนักลงทุนรายย่อยเป็นอย่างดีในมุมของผู้บริหารค่ะคุณเศรษฐศิริศักดิ์สิทธิเสรีกุลนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ โคลเวอร์ เพาเวอร์ บอกว่าการระดมทุนครั้งนี้ก็จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันนะรองรับโอกาสธุรกิจในอนาคตเขาวางเป้าว่า3ปีข้างหน้าจนถึงปี 2566 นั้นจะขยายธุรกิจด้านพลังงานหมุนเวียนแล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับพลังงานหมุนเวียนนะคะก็จะเน้นลงทุนในกิจการโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนผ่านการพัฒนาโครงการเองหรือว่าอาจจะไปร่วมลงทุนกับพันธมิตรนะคะทั้งในแล้วก็ต่างประเทศปัจจุบัน โคลเวอร์ เพาเวอร์ ค่ะมีโรงไฟฟ้าที่จ่ายไฟเชิงพาณิชย์แล้ว4โครงการกำลังการผลิตรวมนะคะ 26.2 เมกะวัตต์นะคะก็อันนี้เป็นภาพรวมนะคะของ Clover Power นะคะ
บริษัทน้องใหม่
20ใช่25-27 สิงหาคมไปจองซื้อกันค่ะ
ครับ มาดูแอปพลิเคชันใหม่ที่เปิดตัวมาจากทาง settrade.com นะครับ
ค่ะ
Streaming Fund Plus สำหรับคนที่นิยมชอบการลงทุนในกองทุนรวมอันนี้เป็นแอปใหม่ล่าสุดเข้ามาเปิดบัญชีได้ซื้อขายได้ติดตามพอร์ตของตัวเองได้จะทำให้การลงทุนในกองทุนรวมของเราสะดวกและง่ายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับคุณพุทธิพงศ์สกลทวัฒน์กรรมการผู้จัดการของบริษัท settrade.com บอกว่า ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนให้ความสนใจเรื่องการลงทุนเพื่อบริหารผลตอบแทนจากเงินออมเนี่ยมากขึ้นอย่างชัดเจนครับแล้วกองทุนรวมก็เป็นทางเลือกให้กับคนที่สนใจหรืออาจจะเป็นคนที่เป็นคนเริ่มต้นลงทุนใหม่ยังไม่มีประสบการณ์ในการลงทุนหรือไม่มีการที่จะไม่มีเวลาจะมาลงทุนด้วยตัวเอง Settrade เขาพัฒนาเครื่องมือเพื่อลงทุนในกองทุนรวมมาอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดเปิดตัว Streaming Fund Plus เป็นการพัฒนาแอปพลิเคชันที่เน้นตอบโจทย์คนลงทุนอย่างครบวงจร ไล่ตั้งแต่เปิดบัญชีกองทุนรวมซื้อขายสร้างแผนการลงทุนและก็บริหารพอร์ตทั้งหมดนี้ทำได้อย่างสะดวกรวดเร็วภายในแอปเดียว โดยที่ Streaming Fund Plus จะเป็นแอปใหม่ที่พัฒนาต่อยอดมาจาก Streaming for Fun ครับจะมีฟังก์ชันการใช้งานที่ง่ายขึ้นทันสมัยมากขึ้นฟีเจอร์ต่างๆตอบโจทย์กับคนที่สนใจการลงทุนในกองทุนรวมให้จัดการได้ครบทั้งหมดจบในที่เดียวเปิดบัญชีออนไลน์กับตัวแทนซื้อขายหน่วยลงทุนก็ได้20กว่ารายครับเลือกลงทุนในกองทุนรวมที่หลากหลายจาก22บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนชั้นนำส่งคำสั่งซื้อขายได้การลงทุนแบบตั้งลงทุนล่วงหน้าทำได้เหมือนกัน DCA ทำได้ติดตามภาพพอร์ตการลงทุนได้ภายในหน้าเดียวทั้งหมด แล้วก็ยังสามารถเลือกลงทุนผ่านแผนการลงทุนที่ออกแบบโดยผู้เชี่ยวชาญเลือกลงทุนตามระดับความเสี่ยงที่รับได้จะมีการสรุปการลงทุนให้แบบสม่ำเสมอปรับแผนการลงทุนได้ตลอดเวลา
อืม
เชื่อว่า Streaming Fund Plus น่าจะทำให้คนที่สนใจกับการลงทุนเนี่ยเข้าถึงการลงทุนได้ง่ายขึ้น อาจจะมีการวางแผนการออมการลงทุนเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตก็ได้มากขึ้นเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับถ้าสนใจก็สามารถโหลด Streaming Fund Plus ได้แล้วทั้ง iOS และ Android
ค่ะ
สำหรับคนที่ใช้ Streaming for Fun ตอนนี้ดาวน์โหลดใช้งาน Streaming Fund Plus ได้ทันที User เดิม Password เดิมหรือจะใช้ Streaming for Fun ต่อไปจนถึงมกราคมต้นปีหน้าก็ทำได้เหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะอ่ะ
ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง 16 นะครับ อยากให้กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเตือนกันด้วย เรายังมีวิดีโอดีๆให้รับชมกันอีกเพียบเลย และถ้าไม่อยากพลาดการติดตามรายการแบบสดๆ ไปดูได้ที่ Facebook TNN Live นะครับ อีกหลากหลายช่องทางที่สามารถรับชมได้แบบง่ายๆ เพียงแค่คุณผู้ชมกดลิงก์ที่อยู่ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับ